ใช้มือถืออ่านให้ฟังแค่แตะแบบนี้
จะอ่านเองไปทำไมให้มือถืออ่านให้ฟังดีกว่าได้พักสายตาไปในตัวด้วยเนาะเนาะเนาะ
ไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูวิธีนะครับ เดี๋ยวครูหนึ่งบอกนิดนึงก่อน วิธีนี้นะครับสามารถที่จะนำไปใช้ให้อ่านให้เราฟังได้ในแชทก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแชท Facebook แชท Messenger แชท ไลน์ หรือจะไปอ่านตามหน้าเว็บไซต์ต่างๆ ที่มีตัวหนังสือเยอะๆ ก็อ่านได้เช่นกัน เมื่อทราบตามนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและวิธีการติดตั้งกันเลยครับ ขั้นตอนแรกให้เราไปที่ Play Store แล้วพิมพ์ในช่องค้นหาตามนี้ครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วกดติดตั้ง ติดตั้งเสร็จแล้วกดเปิด ให้เราไปทำการเซตการตั้งค่าครั้งแรกก่อนการใช้งานกันก่อน วิธีการเซตการตั้งค่าก่อนการใช้งานให้ทำดังต่อไปนี้ ไปที่ขีดสามขีดมุมซ้ายบน ไปที่ Setting แล้วให้เราไปที่ Copy to Speak ตัวนี้ครับ แล้วให้เรามาแตะตรงนี้ครับ Tap to Permit ตัวนี้ครับ พอแตะไปปุ๊บนะครับ เดี๋ยวตัวเครื่องเขาจะเด้งไปที่หน้าการตั้งค่าของมือถือเรา เราก็ไปโยกสวิตช์เปิดให้อนุญาตสิทธิ์การเข้าถึงกับแอปตัวนี้ของเราซะก่อนนะครับ ทำดังต่อไปนี้ครับ แตะไปที่แท็บ Permit ครับ เขาจะเด้งมาที่การตั้งค่าของมือถือเรา ให้เราเลื่อนหา ชื่อแอปตัวนี้ของเรานะครับ แอปตัวนี้ชื่อ ที ทู เอส ตัวนี้ครับ จะเห็นว่ามันเขียนว่าไม่อนุญาตอยู่เห็นไหมครับ ให้เราไปอนุญาตให้สิทธิ์การเข้าถึงกับแอปตัวนี้บนมือถือเราก่อน แตะเข้าไปครับ แล้วไปโยกสวิตช์ตัวนี้ให้เป็น on แบบนี้ เมื่อได้ตามนี้แล้วกดย้อนกลับไป กดย้อนกลับไป ให้เราโยกสวิตช์ตัวนี้ให้เป็นเปิด แบบนี้ แล้วจะมี shortcut ของแอปเนี่ยโชว์ขึ้นมาแบบนี้ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเวลาที่เรากดปุ่ม Home ไปนะครับ หรืออยู่ในหน้าแอปไหนก็ตามเนี่ยเขาจะลอยอยู่แบบนี้ อันนี้คือตัวเอาไว้ใช้งานนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เราจะต้องไปเซตอีกตัวหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวครูหนึ่งกดย้อนกลับไปที่ตัวแอป ให้เรากดย้อนกลับไป มันจะเข้ามาในหน้าแบบนี้ ให้เราไปเลือกภาษาที่เราต้องการครับ เราต้องการให้เขาอ่านภาษาอะไรในที่นี้ครูหนึ่งเลือกเป็นภาษาไทยไว้ตามนี้นะครับกดเข้าไป ซึ่งมีภาษาต่างๆตามนี้ครับนี่ท่านผู้ชมก็ไปเลือกตามที่ท่านผู้ชมต้องการได้เลยในที่นี้ครูหนึ่งจะเอาภาษาไทย ซึ่งเขาเลือกเป็นมาตรฐานที่ตัวมือถือเราเลือกเอาไว้อยู่แล้วนะครับ เป็นภาษาไทยตามนี้ และยังมีเพิ่มเติมครับ ถ้าเราต้องการให้ภาษา ที่เขาอ่านให้เราฟังเนี่ย อ่านเร็วอ่านช้านะครับ ให้เราเลื่อนสไลด์ตัวบนตัวนี้ ตัวเลื่อนตัวนี้นะครับ คือให้เขาพูดช้าพูดเร็ว ส่วนตัวล่างนี้ให้เขาพูดเป็นน้ำเสียงที่แข็งหรืออ่อนลง ส่วนใหญ่แล้วตัวล่างเนี่ยเราไม่ต้องไปเลือกหรอก เราเลือกแค่ตัวบนก็พอ สไลด์ไปสไลด์มาอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมาตรฐานของเขาคือจะอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ กับ หนึ่งจุดศูนย์ แบบนี้ เดี๋ยวเราไปเอาข้อความใส่ในนี้ก่อน หรือเราไปอ่านก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาเลื่อนทีหลังได้นะครับ เดี๋ยวคุณหนึ่งจะพามาปรับอีกทีหนึ่งเมื่อได้ตามนี้แล้ว ทีนี้เราก็กดปุ่ม Home ออกไปได้เลยครับ หรือปัดตัวนี้ออกไปก็ได้นะครับ อ่ะ กดปัดออกไปเลย ปัดทั้งหมดออกไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปทดสอบการใช้งานกันครับ ในที่นี้นะครับ เดี๋ยวคุณหนึ่งจะไปให้เขาอ่านข้อความใน Facebook กดไปที่ Facebook เอานี้แล้วกัน นี่ที่คุณหนึ่งอ่านให้ฟังเมื่อต้นคลิปเมื่อกี้นะครับ วิธีการอ่านข้อความใน Facebook วิธีให้ทำแบบนี้ ให้เราแตะกดค้างไว้ที่ข้อความครับ มันจะมีคำว่าคัดลอกข้อความ ให้เราแตะไปที่คัดลอกข้อความ แล้วมาแตะที่ตัวโฟลเดอร์ลอยๆตัวนี้ของเรานะครับ แตะลงไปอย่างนี้ แล้วเขาจะอ่านให้ฟัง
จะอ่านเองไปทำไมให้มือถืออ่านให้ฟังดีกว่าได้พักสายตาไปในตัวด้วยนะ
เนี่ยครับ อย่างที่คุณหนึ่งบอกไว้ ลักษณะการอ่านเขาจะเป็นแบบนี้ ซึ่งเราสามารถปรับให้มันอ่านแบบช้าๆลงก็ได้ บางทีเราอาจจะฟังแล้ว เอ๊ะ น้ำเสียงเขาอ่านเร็วเกินไปนะ อ่านเร็วไปเราฟังไม่ทัน เราก็กดปุ่มโฮมไปครับ แล้วไปเปิดตัวแอปเขาขึ้นมา ตัวนี้ครับ เปิดตัวแอปขึ้นมา กดไปที่ขีดสามขีด มุมซ้ายบน ไปที่ Setting แล้วให้เราเลื่อนสไลด์ตัวนี้ครับ อ่า เลื่อนมาเพิ่มมาสัก อ่า หนึ่งจุดแปด ก็ได้ อ่า ลองดูนะครับ ว่าจะด้านไหนมันเร็วมันช้านะครับ เป็นการทดสอบ แล้วก็แตะตรงนี้ทีนึงครับ
จะอ่านเองไปทำไมให้มือถืออ่านให้ฟังดีกว่าได้พักสายตาไปในตัวด้วยนะ
อันนี้มันจะเร็วไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากให้ช้า เราก็เลื่อนไป เลื่อนย้อนกลับไป อ่า สัก ศูนย์จุดเจ็ด แล้วก็แตะ
จะอ่านเองไปทำไมให้มือถืออ่านให้ฟังดีกว่าได้พักสายตาไปในตัวด้วยนะ
อ่า เนี่ยครับ ก็อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมอยากจะให้เขาอ่านช้าอ่านเร็วนะครับ ก็ลองปรับดูตามนี้นะครับ เลื่อนสไลด์ตัวบนก็พอครับ ตัวล่างจะเป็นในเรื่องของเสียงนะครับ อ่า เดี๋ยวคุณหนึ่งเอาให้ดูก็ได้ อ่า เสียง
จะอ่านเองไปทำไมให้มือถืออ่านให้ฟังดีกว่า
นะ เสียงมันรู้สึก
จะอ่านเองไปทำไมให้มือถืออ่านให้ฟังดีกว่าได้พักสายตาไปในตัวด้วยนะ
ฟังแล้วน่ารำคาญใช่ไหมครับ เพราะเท่าที่คุณหนึ่งลองมาก็คือ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ตัวล่างเนี่ย โอเคแล้วล่ะนะครับ อ่า ลองฟังอีกที
จะอ่านเองไปทำไมให้มือถืออ่านให้ฟังดีกว่าได้พักสายตาไปในตัวด้วยนะ
อ่า เนี่ยแหละครับ อันนี้เราก็ได้ตำแหน่งที่เราโอเคแล้ว ในส่วนที่เหลือเราก็ใช้งานอย่างเดียวเลยครับ ไม่ต้องมาเซตการตั้งค่าอะไรต่างๆแล้วนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ในส่วนของการเซตการตั้งค่าก่อนการใช้งานนะครับ หลังจากนี้เราก็ไปใช้งานได้เลยครับ อ่า มาดูวิธีการใช้งานในแต่ละแพลตฟอร์มกันเลยนะครับ อ่า กดปุ่ม Home หรือปัดออกไปเลยก็ได้ ปัดออกไปให้หมดเลย เมื่อกี้นี้เราไปดูวิธีการอ่านใน Facebook มาแล้ว ทีนี้เรามาดูวิธีการอ่านในข้อความแชทให้เราฟังในแชท Messenger นะครับ อ่า เปิด Messenger ขึ้นมาครับ แล้วไปที่แชทของเพื่อนเรา ยาวหน่อย ซึ่งยาวเนี่ยแหละเหมาะมากนะครับ วิธีการให้ทำแบบนี้ครับใน Messenger นะครับ กดค้างไว้ที่ข้อความ แล้วมาเลือกคัดลอกครับ เราต้องหาคำสั่งคัดลอกให้ได้นะครับ กดคัดลอก แล้วมาแตะที่ตัวแอปของเรา
ในระหว่างมนุษย์และเทวดานั้นมนุษย์ทั้งหลายไม่สามารถที่จะมองเห็นเทวดาได้เพราะเทวดาทั้งหลายเป็นกายทิพย์มีรูปร่างละเอียดประณีตการที่มนุษย์ทั้งหลายจับโอกาสแลเห็นเหล่าเทวดาได้ก็โดยเทวดาพยายามเนรมิตรูปแห่งตนให้หยาบขึ้นเท่า
เขาก็จะอ่านให้เราฟัง เห็นไหมครับ ทีนี้ มันยาวมาก ถ้าเกิดว่าเราไม่อยาก ฟังแล้วนะครับวิธีการหยุดนะครับให้เรากดปุ่มโฮมไป กลับไปที่แอปครับ กดหยุดตัวนี้ แค่นี้เองครับ แล้วถ้าเราไม่ต้องการให้เขาอ่านข้อความนี้อีก เราต้องการไปอ่านข้อความใหม่แล้ว ให้เรากดปัดหน้านี้ออกไป กดขีด กดขีดขีดตรงนี้ครับ แล้วปัดออกไปเลย แล้วทีนี้เราถึงจะไปเริ่มให้เขาอ่านในข้อความใหม่ ถ้าเราไม่ปัดออกไปเนี่ย สิ่งที่ได้คือเขาจะจดจำข้อความเก่ามา อันนี้เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ อ่า มาดูในส่วนของเว็บไซต์กันบ้างครับ ถ้าเราจะเข้าเว็บไซต์ต่างๆนะครับ แล้วอยากให้เขาอ่านให้เราฟังนะครับ ไปที่ Google Chrome วิธีการให้เรากดค้างไว้ แล้วเราก็ลากมาครับ เราต้องการให้เขาอ่านถึงแค่ไหน หรือเราต้องการให้เขาอ่านหมด เราก็เลือกเอาทั้งหมดเลยก็ได้นะครับในที่นี้คุณหนึ่งจะทดสอบให้พวกเราเห็น ดังนั้นเราอ่านสั้นๆก็พอเนาะ อ่า ตามนี้ แล้วก็เลือกคัดลอกนะครับ ตรงนี้ แต่ถ้าใครอยากให้มันเป็นทั้งหมดทั้งหน้านี้เลย ก็กดเลือกทั้งหมดเลยครับ ในที่นี้คุณหนึ่งจะเอาแค่คัดลอก เอาแค่ตรงนี้พอ กดคัดลอก แล้วมาแตะที่แอปของเรา
เกี่ยวกับการระงับบัญชีตามนโยบายของ Google Ads
เห็นไหมครับ เขาอ่านให้เราฟังเลย แค่นี้เองครับนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางสำหรับคนที่ไม่อยากจะอ่าน เราต้องการพักสายตาบ้าง โดยเฉพาะข้อความที่มันยาวๆเนี่ย แล้วก็ควรจะนำเอาเทคโนโลยี หรือนำเอาแอปพลิเคชันดีๆแบบนี้ครับ เอาไปใช้งานกันได้เลย อ่า เดี๋ยวคุณหนึ่งเพิ่มเติมให้นิดนึง สำหรับใครที่ไม่อยากใช้งานแล้วนะครับ หรือว่าอยากจะเอาไอ้ตัวลอยๆเนี่ยมันออกไปมันเกะกะลูกตาเหลือเกินนะครับ วิธีการก็ง่ายๆครับ เราก็กดค้างไว้นะครับ แล้วมันจะมีกากบาทแบบนี้ครับ ลากเข้าไปที่กากบาทนี้ มันก็ลบทิ้งออกไปเลยนะครับ มันไม่มีให้เราเห็นแล้ว แต่ทีนี้ถ้าเราอยากให้มันเอากลับมาอีกนะครับ ทำยังไง ให้เราแตะไปที่ตัวแอป ที ทู เอส ตัวนี้ครับ กดเข้าไป แล้วไปที่ขีดสามขีด ไปที่ Setting ไปที่ Copy to Speak ให้เราโยกตัวนี้ครับ ให้เป็น on Show ตัวนี้ครับ กด Show เขาก็จะโชว์กลับมานะครับ และในทางกลับกัน ถ้าเราอยากจะปิด แล้วก็กดปิดตัวนี้ก็ได้ หรือเราจะลากแล้วก็ไปให้มันลบเป็นกากบาทแบบที่คุณหนึ่งทำให้ดูเมื่อสักครู่นี้ก็ได้เช่นกันนะครับ อ่ะ ในที่นี้เราเปิดไว้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เนี่ยครับ มีเพียงเท่านี้เองครับสำหรับขั้นตอนและวิธีการทำให้โทรศัพท์มือถือของเรานะครับ อ่านให้เราฟังนี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็อย่าลืมกดคัดลอกแล้วก็กดอันนั้นออกไปนะครับ ส่วนใครติดขัดปัญหาหรือสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เพียงแค่นี้เราก็ไม่ต้องไปนั่งอ่านเองแล้ว ใช้มือถืออ่านให้ยาวแค่ไหนเขาก็อ่านให้เราฟัง และยังมีเคล็ดลับดีๆอีกมากมายให้ไปติดตามได้ที่ YouTube ครูหนึ่งสอนดี เลือก playlist ที่เขียนว่าเคล็ดลับเด็ดได้เลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ